นะครับ ตอนนี้ท่านกำลังนำ คณะอัญเชิญถ้วยพระราชทาน ที่สู่ที่ตั้งนะครับ เสร็จพิธีการอัญเชิญถ้วยพระราชทานแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีว่าที่ร้อยตรีสุขต่อไปนะครับ
ประสบแต่ความสุข ได้รับแต่ความสำเร็จ ได้โปรด พระราชทานตั้งแต่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ สามารถขานได้ภายบัดนี้ได้เวลาอันสมควร
ว่าวันนี้เขาไม่ได้แชมป์พรุ่งนี้อาจจะได้แชมป์ก็ได้แต่พรุ่งนี้แชมป์พรุ่งนี้
ส่วนการแข่งขันก็จะเริ่มในเวลา 8 นาฬิกาเริ่มและเสร็จสิ้นการแข่งขันในเวลา 11 นาฬิกานะครับ ส่วนการมอบรางวัล นกที่ติดรางวัลนะครับและรางวัลเบอร์รอบ
ว่าวันนี้เขาไม่ได้แชมป์พรุ่งนี้อาจจะได้แชมป์ก็ได้แต่พรุ่งนี้แชมป์
ตรงวันนี้หลายตังค์นะเนี่ย งามุกฝั่งงา สวยสวย มาเยอะเนาะเยอะเยอะ เนาะ พวกเราต้องช่วยกันนะผมเห็นหัวหน้าแล้วผมพยายามจะทำให้ดีที่สุด